เวลาผมขับรถมอเตอร์ไซค์นานๆครับ ถ้าเกิดเราไม่ใส่แว่นตาเนี่ย มีผลอะไรกับเยื่อตาไหมทำให้ตามองไม่เห็นไหม มีผลอะไรกระทบกับตาร้ายแรงหรือเปล่า
เวลาขับรถมอเตอร์ไซค์นะครับก็จะต้องเผชิญกับลมแสงแดดสิ่งระคายเคืองต่างๆไม่ว่าจะเป็นฝุ่นต่างๆนะฮะ ถ้าไม่ได้มี แว่นไม่ได้สวมแว่นเพื่อป้องกันก็อาจจะทำให้ นะฮะเยื่อบุตาเนี่ยได้รับผลกระทบนะจากฝุ่นลมแดดได้นะฮะทำให้เป็นต้อลมได้หรืออาจจะพัฒนาไปเป็นต้อเนื้อได้นะอีกส่วนหนึ่งก็คือเวลา สายตาต้องสัมผัสกับแสงแดดจ้าๆเนี่ยนะครับก็จะได้รับรังสี UV ซึ่งรังสี UV นี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นสิ่งที่ทำให้เกิดการบาดเจ็บของเซลล์ของตาได้นะฮะ และยังสามารถจะทำให้เกิดมะเร็ง ได้ด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นเวลาที่ขับมอเตอร์ไซค์เนี่ยควรจะต้องสวมแว่นที่ป้องกันฝุ่นลมแสงแดด และโดยยิ่งเฉพาะยิ่งเด็กจะต้องป้องกันแสง UV ได้ด้วยนะฮะ